สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ อยู่กับหรรษาบ้านนาชาแนลนะคะ มาดูค่ะว่าน้องเขาจะทำอะไร อ้าว <coughs> ขี่รถลงมาเลย ทำอะไรคะเนี่ย กำลังเสียนหยังฮะ กำลังเสียนหยังเนี่ยฮะ <coughs> ฮะ เผาถ่านบ่ อ๋อ เผาถ่านติ
แม่น
อ๋อ แล้วดูเอา เขาต้องขุดจังซี่บ่ฮะ ว้า ทุกคนกัน คุณกันเด้อทุกคน มึงดิ เขาเผาถ่าน มาดูค่ะ วิธีเผาถ่านของน้องเขาสิเผาจังไดนะคะ นี่ก็สงสัย อันนั้นในกระสอบมันคือหยังกันเนี่ย
แกบ
แกบบ่ เบิ่งกันเด้อค่ะ ทุกคน แกบ แกบลงสีข้าวเฮานี่บ่ค่ะ เออ แกบนี่ค่ะ ทุกคน แกบลงสีข้าว เอ้า เขาก็ต้องขุดก่อนบ่คะ แล้วอยู่ไสล่ะ ฟืนนี่ นี่บ่ ฟืนในรถนี่บ่ อยู่พุ่นเนี่ย โอ้ การเผาถ่านนี่เขาเอาไม้หยังนะ เอาไม้เปื่อย ไม้แก่ ไม้ติ้ว เปื่อย ไม้แก่ ไม้ติ้ว อันยังไม้กระเดา สะเดานี่ได้บ่คะ ไม้สะเดาบ่ได้เนาะ โอ้ เขาสิขุดใหญ่ส่ำใดนี่
ประมาณ
ใหญ่ประมาณนี้เนาะ แล้วเฮามาเบิ่งตอนต่อไปเนาะค่ะ ทุกคน ว่าเขาจะขุดใหญ่ประมาณไหน แล้วก็เฮ็ดจังไดต่อนะคะ เขาสิเผาจังได เขาว่าอุปกรณ์การเผาจะมีไม้เนาะ แล้วก็มี <coughs> แกบ <coughs> เดี๋ยวมาเบิ่งตอนต่อไปค่ะ เดี๋ยวดูนะฮะ ทุกคน ตอนนี้ก็ขั้นตอนเอาแกบใส่ที่ขุม หลุมนี่ก็ขุดบ่เลิกปานใดเนาะ ขุดหลุมแล้วแล้วก็วางเสาได้บ่คะ <laughs> เออ ขุดหลุมแล้วก็วางเสาเข็ม โอ้ บ่แม่น บ่แม่นสร้างบ้านเนาะ ขุดหลุมแล้วก็วางไม้ได้บ่คะ
แม่น
เออ อันนี้ก็บ่เคยเฮ็ดเคยเผาเนาะ เอามาให้เบิ่ง อาจจะสิเผาขายได้ จะสิเผาหยังนี่ฮะ
เผาขาย <laughs> เป็นธุรกิจ
โอ้ย เอาดีๆ จะเผาหยัง
เผารัง
โอ้ หมายความว่าเผาใส่ในครัวเรือน อ๋อ เผาใส่ในครัวเรือน โอ้ หอบมาอีกแล้วหอบหนึ่ง ก็สิเป็นการดีอยู่เนาะ คันเผาใช้ในครัวเรือนนะคะทุกคน มันก็ประหยัดการใช้จ่าย เราไปซื้อ
เตาเผา
ฮะ
เตาเผาแบบนี้มันเตาอบ เตาอบมันสิเป็นหน่วยมุ่น
อ๋อ เตาอบเป็นหน่วยมุ่นๆ เนาะ มีเตาเผา คือเจ้าเฮ็ดแบบง่ายๆ นี่นะคะเนาะ เฮ็ดทำแบบง่ายๆ เลยแม่นบ่ บ่ต้องยากเนาะ อันนี้แกบห้องพื้นไปครึ่งหนึ่งแม่นบ่ มาปิดครึ่งหนึ่ง อันนี้เปลืองแกบอยู่บ่นะ บ่เปลือง เออ เราว่าบ่เปลืองนะ น้องเขาว่าบ่เปลือง
ใช้ทีเดียวจบเลย
บ่ อันแล้วส่วนแกบนี่จะสิเอาไปเฮ็ดจังไดต่อได้
เอาไปใส่ต้นไอ้
ต้นไม้ต้นตอก
แม่น
ปลูกผักปลูกหญ้าได้เฉยเนาะ เออ แกบเผานี่นะ เป็นปุ๋ยอีกเนาะ แล้วก็ได้ทั้งถ่าน ได้ทั้งปุ๋ยเนาะ
แม่น บ่มีแนวเสีย
บ่มีแนวเสีย แต่ว่าแกบนี่ก็ซื้อมาบ่แพงอีกเนาะ นะ เออ ดีว่ะ ดี เฮ็ดแบบนี้ดีเนาะ บ่ต้องไปพิถีพิถันหยังเลยเนาะ
เออ
อ่ะ ประมาณจักมื้อนี่มันสิไหม้ มันเป็นถ่านอ่ะนะ
สองสาม สามมื้อ
ประมาณ 3 มื้อ
3 มื้อมันได้เลย
อ๋อ เจ้าก็เผาบ่ได้นะ เผาบ่ได้นี่ สี่สอบ <coughs> สิใส่จักกระสอบนะ
พอแล้ว ใส่สี่พอ
โอ้ ไม้หอบหนึ่งต่อแกบสี่สอบเนาะ
แม่น สองหอบ ที่จริงอ่ะบ่หลายปานนี้ดอก
ไม้สองหอบ
เพราะว่าเอาไว้มา
ส่ำเห็นนั่นแหละค่ะ หอบค่ะ เอิ้นหอบนะคะ ส่ำเห็นนั่นแหละค่ะ
อะไรหอบ อะไรหอบ
ไอ้อันนั้นนั่นไม้หั่นเด้ <coughs> แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดแล้วก็ จุดไฟใส่เผานะคะ
ถ้ามันลามมันก็เตรียมรับแล่น
<laughs> บ่ลามดอกค่ะ ห้วย เอารถออกในบัดยังรถเจ้านี่
เออ เออ
เดี๋ยวมันสิลามใส่รถ บ่แม่นหยัง ข้อยก็ย้านนำอยู่เด้นะคะ เนาะ บ่ลามดอกเนาะ บึ้มมาใส่ 95 แล้วเว้ย เอาออก นี่นะ วิธีเผาของเขานะคะ ทุกคน วิธีเผาถ่าน อ้าว เดี๋ยวเรามาดูตอนเผาเสร็จเนาะ ประมาณอีกกี่วันนี่คะ ประมาณ 3 วันบ่ 3 วันได้ใส่เนาะ เออ ซื้อเขานะทุกคน น้อยเดียวหนึ่งนะ ประมาณสองขันนี่แหละ ก็ประมาณ 60 บาทนะ คันว่าเผาเองแบบนี้ก็ดีเลยเนาะ เออ ออกไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้ว นะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะ ตัดคลิปไว้เพียงเท่านี้ เดี๋ยวเราจะมาดูตอนเขาเผาเสร็จแล้วนะ แล้วมันจะเอานั่นไหม จะกล้าไหม จะโอเคเหมือนซื้อเขาไหมนะคะ เราค่อยมาดูกันเนาะค่ะเนาะ ตอนนี้เขากำลังเผานะคะ ขอบคุณมากนะคะ เอ้า ยังไม่ขอบคุณ ยังไม่จบนะคะ ยังไม่จบ เดี๋ยวนะคะ จ้า ทุกท่านคะ ได้เวลาแล้วค่ะ ได้เวลาที่เราจะดูว่าถ่านของเราจะโอเคใช้ได้ไหม 2 วันครึ่งนี่ฮะ 2 วันครึ่ง โอ้ เถ้าขาวเลย ขาวคือแกลบ กล้าบ่ อุ้ย เป็นตากล้าดีแท้ค่ะ อู้ 2 วันครึ่งนะทุกคน เอาออกแล้วก็ค่อยเอาน้ำพรมๆ แม่นบ่ นี่ นี่ โอ้โห ทุกคนคะ ดูสิ น่า กล้า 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 ใช้ได้ ใช้ได้ นี่ ใช้ได้นะคะ ใช้ได้นะคะ คือเผาถ่านใช้เองนะคะเนาะ นี่ เอาละ จะไว้ปิ้งปลานะ เอาไว้ปิ้งปลา ฮ้อนเนาะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เอาน้ำพรมแม่นบ่ นั่นน่ะ ความกล้า นี่ทุกคน น่าหันความกล้าทุกคนค่ะ ใช้ได้เนาะ โอ้ 2 วันก็คือสิพอ ไม่ต้องไป 2 วันครึ่งดอก หรือว่าบ่ไหม้บ่
ที่จริงเห็นไหม้ถ้าเจ้าอยู่บ้าน
โอ้ ไหม้ถ้าข่อยถ่ายคลิปแต่บ้านนี่พุ้น โอ้ เพิ่นมาถ่าถ่ายคลิปเพิ่นได้บ่ได้เอาออกนะคะ จริงๆ ก็ 2 วันนะทุกคนนะเนาะ 2 วันก็พอน่าจะได้ นี่ตัวนี้ หู ทุกคนดูที่ ดูที่ นี่ มันเอาน้ำพรมไปนำแน่ได้บ่ ย่านมันอันนั้นไหม้ตื่ม นี่ นี่ พุ้น พุ้น พรมไปนำโลด ไหม้ตื่ม ได้อยู่ ได้ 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 จริง 2 วันก็น่าจะได้เองแหละ 2 วันครึ่ง ตัวนี้ยังบ่ทันถูกอันนั้นจ้ะ นี่ นี่ ไว้ใหญ่ๆ นี่ นี่ ได้แล้ว ตั้งผิว เบิดแล้วเนาะ นี่แหละก็ซ้ำนี่คนขา กล้าเด้ทุกคน กล้าเด้ฮะ นี่ นี่ กล้าจับ นี่ดิ ยัง นี่ กล้าเด้ค่ะ นี่ โอ้โห บ่กล้าต้องเอามาเด็กคอ เบิดละมั้ง เดี๋ยวสิสาธิตให้เบิ่ง <coughs> เบิดเดินบ่ อันนี้ส่วนนั้น ส่วนนั้น เออ
ของเขาบ่ได้ดัง มาปิ้งปลานี่มันจะนั่งหนักมาก เหยียบคักยัง
มา เอามาเบิ่ง สาธิตว่ามันดัง มันอันนั้น นี่กะเด้ทุกคน นี่เห็นบ่ นี่ ยอดเลยนะ แกบ นี่ โอเคเลยค่ะ